ดูเรื่องดีๆจรรโลงจิตใจกันบ้างดีกว่าค่ะเขาบอกว่าช่วงนี้เศรษฐกิจมันก็ฝืดจริงๆมันชะลอตัวจริงๆอะนะคะทางกรุงเทพมหานครเขาก็เลยออกนโยบายช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งการสร้างอาชีพลดรายจ่ายแล้วก็เพิ่มรายได้ให้กับประชาชนนะคะทีนี้อยากให้คุณผู้ชมที่อยู่หน้าจอเนี่ยหยิบมือถือขึ้นมาก่อนเพราะว่าทางกทมเนี่ยเขามีของมาแจกด้วย
อืม เอาละฮะ
เดี๋ยวเราจะให้ติดตามจากรายงานนะคะว่าไอโครงการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยมันเกี่ยวกับอะไรทำอะไรแบบไหนยังไงบ้างแล้วมันจะมี QR code ขึ้นในตอนรายงานด้วยคุณผู้ชมสแกนแล้วร่วมสนุกได้เลยนะคะจะรับกระเป๋าที่ระลึกสวยๆจากกทมได้ถ้าเตรียมมือถือพร้อมแล้วติดตามรายงานชิ้นนี้พร้อมกันค่ะ
อืม
นายสานนท์หวังสร้างบุญรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพร้อมด้วยผู้บริหารสำนักพัฒนาสังคมกรุงเทพมหานครสำนักงานตลาดกรุงเทพมหานครและสำนักงานสถานธนานุบาลกรุงเทพมหานครร่วมแถลงข่าวกทมกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างอาชีพลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้กับประชาชนณลานกิจกรรมตลาดธนบุรีสนามหลวง2เขตทวีวัฒนา
ตอนนี้เศรษฐกิจก็เป็นปัญหาสำคัญของเมืองนะครับ ทางกรุงเทพก็สนองนโยบายของภาครัฐ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจ ท่านผู้ว่าก็เลย มีนโยบาย 3 มิติครับก็คือ 1 ลดรายจ่าย 2 เพิ่มรายได้นะครับแล้วก็ 3 สร้างอาชีพนะครับ
แผนกระตุ้นเศรษฐกิจกรุงเทพมหานครสำนักพัฒนาสังคมร่วมกับสำนักงานเขตจัดงานกระตุ้นเศรษฐกิจจำหน่ายสินค้าลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้กับประชาชนสำนักงานตลาดกรุงเทพมหานครจัดกิจกรรมกระตุ้นเศรษฐกิจ BMA Market Grand Sale พร้อมแคมเปญลดแลกแจกแถมโดยลดค่าเช่าแผงลง 50% นาน 4 เดือนนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมลุ้นโชคและแจกของแถมต่างๆสำนักงานสถานธนานุบาลกรุงเทพมหานครจัดโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจลดดอกเบี้ยเพื่อช่วยเหลือประชาชนโดยลดอัตราดอกเบี้ยรับจำนำจาก 0.25% เหลือ 0.05% ต่อเดือน
อย่างน้อยก็จะเป็นเรื่องการลดรายจ่ายนะครับแทนที่จะไปเสียดอกเบี้ยแพงๆอย่างกรณีที่เราลดปัจจุบันนี้นะฮะโครงการนี้นะฮะ 0.05 เนี่ยถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะเราลดถึง 80% นะ สำหรับวงเงิน 5,000 นะครับครับซึ่ง คนที่มาจำนำในวงเงิน 5,000 เนี่ยนะครับก็มีสัดส่วนอยู่ประมาณสัก 25% ของผู้มาใช้บริการ
นอกจากนี้กรุงเทพมหานครยังได้เปิดศูนย์ฝึกอาชีพฟรีให้กับประชาชนในหลักสูตรต่างๆเพื่อให้ประชาชนสามารถนำไปประกอบอาชีพสร้างความมั่นคงทางรายได้
เราใช้ไฟฟ้าอยู่ทีนี้มันจะมีค่าใช้จ่าย เราก็เลยมาใช้เรียนรู้ระบบโซลาร์เซลล์แล้วก็เอาไปรดน้ำ
อยากมีอาชีพเสริมแล้วก็คือตรงนี้มันเป็นกาแฟสดเป็นสิ่งที่ชอบอยู่อะค่ะก็มีต่อยอดกันมีการต่อยอดในอาชีพอะค่ะได้ตกเดือนประมาณ 50,000 ต่อเดือนนะคะ
แม่และพี่สาวแนะนำมาครับก็เลยลองเรียนดูครับ
หลักสูตรของเราเนี่ยเราเริ่มต้นตั้งแต่พื้นฐานเลยนะคะก็คือตั้งแต่คนที่ไม่มีประสบการณ์นะคะที่อยากจะเริ่มต้นในอาชีพตัดผมก็อยากให้มาลองเรียนดูก่อน
หลักสูตรที่มันก็ตอบโจทย์หมายความว่ามันก็เราก็มีสินค้าอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยลองมาดูเขาก็มาสอน ลงสินค้าใน Shopee Lazada รูปสินค้าผมดูน่าสนใจมากขึ้นก็เลยรู้สึกหลังจากนั้นมาก็รู้สึกว่ามียอดขายมากขึ้นเรื่อยๆ
สำหรับโครงการกทมกระตุ้นเศรษฐกิจจะเริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการในวันที่ 20-22 สิงหาคม 2567 ณ บริเวณโดยรอบไปรษณียาคารย่านปากคลองตลาดและบริเวณวัดประยุรวงศาวาสวรวิหารเชื่อมไปยังย่านกุดีจีนโดยเฉพาะกับสินค้าเกษตร Farmer Market สินค้าธงฟ้าราคาถูกและกิจกรรมเวิร์กช็อปสร้างรายได้รวมถึงกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย